สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยวันลอยกระทงค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้ มีอะไรกันบ้าง มีความเป็นมาและความสำคัญของวันลอยกระทงค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าวันลอยกระทงเนี่ยมีความสำคัญยังไง วันลอยกระทงเนี่ยก็เป็นประเพณีค่ะ เป็นประเพณีที่คนไทยของเราเนี่ย จัดขึ้นมาทำขึ้นมายาวนานมากตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะ ประเพณีลอยกระทงเนี่ยก็จะมีความสำคัญตรงที่เราเนี่ยได้แสดงออกถึงการดูแลแม่น้ำการบูชาแม่น้ำนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าวันลอยกระทงเนี่ยจะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปีนั่นเองความสำคัญในการลอยกระทงเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำลำคลองของเรานั่นเอง การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่เด็กๆเนี่ยไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆที่จะทำให้แม่น้ำเนี่ยเน่าเสีย มีกลิ่นเหม็นแล้วก็มองดูเนี่ยไม่สะอาดตาสกปรกลงในแม่น้ำนั่นเองเด็กๆต้องไม่ทิ้งขยะลงไปนะคะ กิจกรรมในวันลอยกระทงมีอะไรกันบ้าง ก็จะมีการประดิษฐ์กระทงค่ะ มีการประกวดนางนพมาศ แล้วก็มีการประกวดกระทงด้วย มีการแสดงแล้วก็การละเล่นรื่นเริงต่างๆ กิจกรรมเนี่ยก็จะจัดขึ้นตามสถานที่ต่างๆนะคะส่วนประกอบของกระทงมีอะไรกันบ้าง ส่วนประกอบของกระทง ส่วนมากเลยก็จะเป็นกระทงที่ประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติก็จะมีใบตองค่ะ มีดอกไม้ มีธูปเทียน อันนี้เป็นส่วนประกอบที่จะต้องมีในกระทงของเรานั่นเอง ทีนี้เด็กๆเนี่ยควรจะเลือกใช้วัสดุธรรมชาติในการประดิษฐ์กระทงเพื่ออะไรเพื่อที่เวลาเราลอยไปเนี่ยมันก็จะไม่เป็นขยะในแม่น้ำนั่นเอง ทีนี้วัสดุธรรมชาติเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก็มีกระทงจากใบตองค่ะเด็กๆ มีกระทงจากกลีบบัวค่ะ แล้วก็มีกระทงจากขนมปังนั่นเอง กระทงจากใบตองและกลีบบัวเนี่ยสามารถย่อยสลายได้ง่าย ส่วนกระทงจากขนมปังเนี่ยนอกจากจะเป็นวัสดุที่ย่อยสลายง่ายแล้วเนี่ยยังจะเกิดประโยชน์ก็คือปลาที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองเนี่ยยังจะสามารถกินเป็นอาหารได้ด้วย วัสดุต่างๆที่ลอยน้ำ เวลาที่หล่นลงไปในแม่น้ำเนี่ย มันก็จะลอยน้ำ ก็จะมีขวดพลาสติกค่ะเด็กๆ มีถุงพลาสติกค่ะ มีกล่องโฟมค่ะ แล้วก็มีขอนไม้ พวกนี้ถ้าเกิดหล่นลงไปในแม่น้ำเนี่ย จะกลายเป็นขยะทันทีเลย จะทำให้แม่น้ำเนี่ย สกปรกค่ะ ฉะนั้นเด็กๆเนี่ย พยายามอย่า อย่าที่อย่านำวัสดุพวกนี้ โยนลงไปในแม่น้ำนะคะ มันจะทำให้แม่แม่น้ำของเราเนี่ยไม่น่ามองสกปรกและก็เน่าเสียค่ะ ส่วนวัสดุที่จมน้ำมีอะไรกันบ้าง ก็จะมีก้อนหินค่ะเด็กๆ มีขวดแก้ว แล้วก็มีช้อน เพราะว่าวัสดุพวกนี้หนักค่ะ เวลาที่มันหล่นลงไปในแม่น้ำมันจะจมลงไปอยู่ข้างล่างทันที มันก็จะมองไม่เห็น แต่มันก็จะทำให้แม่น้ำเนี่ย มี สิ่ง เจือปนมีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยหล่นลงไปในแม่น้ำก็ไม่ดีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้ในหน่วยวันลอยกระทงกันแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปลอยกระทง แล้วก็อย่าลืมเก็บภาพ แล้วก็ทำใบงานมาฝากคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้เรายังต้อง สวมแมส ยังต้องล้างมือ ล้างแอลกอฮอล์บ่อยๆ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ